Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก เป็น crossover size กระทัดรัดที่ได้รับการอัปเดตใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะระบบไฮบริดเทคโนโลยีภายในและระบบความปลอดภัยทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมในกลุ่มรถยนต์ B_SUV ไฮบริดโดยเฉพาะคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่มีความประหยัดน้ำมันสูง เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและทริปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ข้อมูลด้านล่างนี้เป็นภาพรวมอย่างละเอียดครอบคลุมทุกรายละเอียดหลักของ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก แบบเน้นเนื้อหาเพื่อให้เข้าใจง่ายและครบถ้วนสำหรับผู้อ่านในไทย ดีไซน์ภายนอกและบุคลิกภาพ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มากับดีไซน์ภายนอกที่ให้ภาพลักษณ์ของ SUV ที่โดดเด่นทันสมัยด้วยสัดส่วนตัวถังที่สูงขึ้นและขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานเมือง ตัวถังมีสไตล์สปอร์ตแบบ SUV พร้อมกระจังหน้าโดดเด่นไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดและชุดไฟท้ายที่ทันสมัยรวมทั้งยังมีล้ออัลลอยให้เลือกหลายขนาด ทำให้ทั้งมุมมองด้านหน้าดูลงตัวและเป็นเอกลักษณ์ตามแบบรถ crossover สมัยใหม่ รถมีแผงกันชนที่ดูแข็งแรงและสัมผัสแบบพรีเมียม เหมาะกับผู้ที่ชอบรถที่ดูภูมิฐานแต่ยังทันสมัยในเวลาเดียวกัน ซิกวิล ในด้านรายละเอียดสัดส่วน Yaris Cross รุ่นใหม่มีตัวถังที่ออกแบบมาให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้าง มีความสูงที่ช่วยให้ทัศนวิสัยดี โดยยังคงคุณสมบัติ Urban SUV ที่กล่าวคือเป็นรถ SUV ที่เหมาะทั้งในเมืองและขับขี่นอกเมือง ตัวรถมี ground clearance ที่สูงกว่ารถแฮชแบ็กทั่วไป ซึ่งช่วยให้ขับขี่บนเส้นทางขรุขระแบบง่ายดายและเพิ่มความรู้สึกถึงการควบคุมที่มั่นใจมากยิ่งขึ้น Toyota Newsroom Europe ขุมพลังและระบบขับเคลื่อน หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก คือการใช้ระบบไฮบริดที่มีความทันสมัยและประหยัดน้ำมัน ระบบจะเป็นแบบ Toyota Hybrid Electric Technology ที่มีเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้กำลังรวมที่มีประสิทธิภาพสูงและตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและต่างจังหวัด แม้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่การทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้การขับขี่นุ่มนวล อัตราเร่งดี และมีความประหยัดน้ำมันเป็นเลิศตามมาตรฐานของโตโยต้า Toyota Newsroom Europe สำหรับตลาดไทยแม้โตโยต้าจะยังไม่เผยข้อมูลทางเทคนิคทั้งหมดสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก แต่สเปคเครื่องยนต์ที่คาดว่าจะใช้ยังเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ แบบ สี่ สูบพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และตัวเลขสมรรถนะประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปรวมถึงการเดินทางไกลความจุถังน้ำมันประมาณ สามสิบหก ลิตร และอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมในการใช้งานจริง ค่า สองร้อย ห้าสิบ ระบบไฮบริดของ Yaris Cross ยังมีข้อดีในด้านการปล่อยไอเสียต่ำและอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วไป โดยในเวอร์ชันยุโรปตัวเลข ซี โอ สอง และอัตราการใช้น้ำมันทำได้ค่อนข้างดีในระดับ class leading ซึ่งช่วยส่งเสริมให้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดสำหรับผู้ที่ต้องการลดลงทั้งค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Toyota Newsroom ยุโรป ภายในห้องโดยสารและความสะดวกสบาย ภายในของ Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโปร่งสบายและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งตอนหน้าและตอนหลังมีความสบายเป็นพิเศษ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้ง ห้า คน และสัมผัสวัสดุที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม การจัดวางพื้นที่เก็บของถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายที่มีขนาดดีสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งสามารถเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยการพับเบาะหลัง เอ็น เอ็กซ์ โอ อุปกรณ์มาตรฐานภายใน Toyota Yaris Cross ใหม่รวมไปถึงหน้าปัดแบบดิจิทัล ที เอฟ ที ที่แสดงผลข้อมูลต่างๆ อย่างชัดเจนและเข้าใจง่ายระบบ Infotainment ขั้นสูงที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย พร้อมพอร์ต ยู เอส บี และระบบชาร์จไฟต่างๆ ตามความต้องการของผู้ใช้งาน Toyota Media Site สำหรับรุ่นระดับสูงอาจมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ขึ้น ระบบนำทางแบบ Cloud Navigation และระบบเสียงคุณภาพดีซึ่งเพิ่มความสนุกและความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมี Honda Style Guide Feature เช่น Hey Toyota Natural Voice Recognition ที่ช่วยให้ผู้ขับปรับอุณหภูมิแสดงแผนที่หรือสั่งงานระบบต่างๆ เพียงใช้เสียงและอื่นๆ Toyota Media Site ระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยขับขี่ โตโยต้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของ Yaris Cross อย่างมาก โดยทุกรุ่นมีระบบ Toyota Safety Sense มาตรฐาน ซึ่งประกอบด้วยฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่าง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยเพื่อให้รถอยู่ในเลนอย่างปลอดภัย เอ็น เอ็กซ์ โอ นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยขับขี่เพิ่มเติมที่เสริมความปลอดภัย เช่นระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจในทุกการเดินทาง โดยเฉพาะบนถนนในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น และการเดินทางแบบทางไกล เอ็น เอ็กซ์ โอ ราคาและรุ่นย่อยในประเทศไทย สำหรับประเทศไทย Yaris Cross สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะยังคงมีให้เลือกในหลายรุ่นย่อย โดยราคาประมาณการตั้งแต่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น เอช อี วี Smart ไปจนถึงประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น เอช อี วี Premium Luxury ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่อ้างอิงจากข้อมูลปัจจุบันและอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามโปรโมชั่นและออปชั่นต่างๆที่เลือก ซิกวิล แต่ในภาพรวมราคาของ Yaris Cross ถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับรถ Crossover Hybrid ในยุคที่เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยถูกยกระดับขึ้น โดยยังคงตำแหน่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุดในกลุ่ม B_SUV Hybrid ซิกวิล สรุปภาพรวม Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก เป็นรถ Crossover ขนาดเล็กที่ครบเครื่องทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีความปลอดภัยและความทันสมัยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานหลายรูปแบบ ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองจนถึงเดินทางต่างจังหวัด โดยเฉพาะผู้ที่ให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมันและระบบไฮบริดที่เชื่อถือได้ การออกแบบที่ดูพรีเมียมทั้งภายนอกและภายใน การติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นนำ และราคาที่แข่งขันได้ทำให้ Yaris Cross ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ซื้อรถยนต์รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก และหลังจากนั้น ซิกวิล